สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .ห้า ของครูพาทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูพาในวิชาภาษาไทยกันต่อนะคะ เป็นไงกันบ้างคะ หลังจากเรียนกันมาแล้วทำงานกันมาแล้วเก่งๆกันทุกคนเลยค่ะ เอานะคะเอกสารประกอบการเรียนของครูเราก็มีในเรื่องของหนังสือสองเล่มนะคะนี่หลักภาษาแล้วก็หนังสือแบบฝึกหัดนะคะ เรามาดูว่าวันนี้วันนี้จะเรียนเรื่องอะไรกันนะคะ หลังจากที่เราเรียนคำควบกล้ำแท้มาแล้วนะคะที่มีพยัญชนะต้นตามด้วยควบกล้ำด้วย รอเรือมาแล้วนะคะวันนี้เราเรียนคำควบกล้ำแท้ที่มีโลลิงเป็นตัวควบนะคะ อ่านะคะอันนี้แค่ครูมาแนะนำหนังสือนะคะหนังสือของเราอยู่ในหลักภาษานะคะในเรื่องนี้อยู่ในหลักภาษาหน้าห้านะคะ นักเรียนสามารถดูไปด้วยได้นะคะ นักเรียนมาดูการออกเสียงคำในภาษาไทยสองคำนี้นะคะ คำว่า กราบ ทราบนะคะสองคำนี้จะต่างกันนะคะ คำว่ากราบมีกอไก่ควบด้วยรอเรือเป็นตัวควบนะคะ คำว่ากราบเป็นคำควบกล้ำแท้นะคะ ต่อไปคำว่าทราบ ทราบมีทอทหาร รอเรือเป็นตัวควบนะคะก็คือคำควบกล้ำไม่แท้นะคะในเมื่อเราเห็นทอทหารก็คือไม่แท้เพราะฉะนั้นคำควบกล้ำเราจะเห็นเลยว่าแบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะก็คือคำควบกล้ำแท้และไม่แท้นะคะ เรามาดูสามคำนี้นะคะเรามาดูสามคำนี้คำว่าปรุง พริก กวางอ่านักเรียนลองสังเกตนะคะสังเกตคำแรกก่อนคำว่าปรุง รอปลาควบกับรอเรือนะคะ คำว่า พริกคอพานควบกับลอลิงคำว่ากวาง กอไก่ควบกับวงแหวนนะคะเพราะฉะนั้นสามคำนี้นะคะตัวควบจะต่างกันก็คือ ปรุงรอเรือเป็นตัวควบ พริกลอลิงเป็นตัวควบ กวางวงแหวนเป็นตัวควบนะคะ เราสรุปได้ว่าคำควบกล้ำแท้นะคะมีพยัญชนะสามตัวนะคะคือรอเรือลอลิง วงแหวนนะคะ อ่าจำง่ายๆนะคะจำง่ายๆเลยนะคะคำควบกล้ำแท้แต่วันนี้นะคะเรามาเรียนคำควบกล้ำแท้พยัญชนะต้นควบกับโลลิงนะคะควบกับโลลิงตัวเดียวนะคะ พยัญชนะต้นควบกับโลลิงที่ครูยกตัวอย่างคำมาก็มีในหนังสือนะคะในหนังสือหลักภาษาหน้าห้านะคะเรามาดูคำกันนะคะคำว่า กลบเกลื่อน เกลี้ยกล่อม เกลียวคลื่น เคลื่อนคล้อย คลุกคลาน ปลา ปลวก เพลิดเพลิน แผล หรืออ่าทีนี้นะคะเราสังเกตว่าคำที่ครูนำมานี้ก็คือควบกับโลลิงทุกคำเลยนะคะดูคำว่า อ่ากลบเกลื่อนนะคะเราไม่ออกว่าการลบ การเลื่อนไม่ใช่นะคะเราต้องออกเสียงควบกันไปเลยเช่น กอไก่ควบกับลอลิงนะคะเป็นกลบ นะคะเกลื่อนก็กอไก่ควบกับลอลิงเกลื่อนนะคะอ่า เกลี้ยกล่อมก็คือกอไก่ควบกับลอลิงคำว่ากล่อมก็กอไก่กับลอลิงนะคะเกลียวคลื่นนะคะกอไก่กับลอลิงคำว่าคลื่นคำว่าคลื่นนี้ต่างกันไปก็คือคอควายควบกับลอลิงเห็นไหมคะหลากหลายคำ คำว่าเคลื่อนคล้อยก็คือคอควายควบกับลอลิงนะคะคำว่าคล้อยก็คือคอควายควบกับลอลิงเราอ่านควบไปเลยนะคะ คลุกคลานคอควายกับลอลิงคำว่าคลานก็คอควายกับลอลิงนะคะ ต่อไปคำว่าปลาคำว่าปลาปอปลากับลอลิง คำว่าปลวกก็คือปอปลากับลอลิงนะคะคำว่าเพลิดเพลินก็คือพอพานกับลอลิง คำว่าเพลินก็พอพานกับลอลิงเหมือนกันนะคะคำว่าแผล คำว่าแผลก็คือผอผึ้งกับลอลิง คำว่าเพลอ ผอผึ้งควบกับลอลิงนะคะ แบบนี้เป็นต้นนะคะคือเราจะเรียนในเรื่องของพยัญชนะต้นนะคะมาควบกับโลลิงตัวเดียวนะคะในคาบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเวลาอ่านเราจะอ่านควบเราไม่อ่านเราไม่อ่านขยบขยื่นเราไม่อ่านขลุก ลานอะไรเราไม่อ่านเราไม่อ่านเพี้ยนนะคะเราจะอ่านควบกันไปปลาลาปลาลวกอะไรเราไม่ได้นะคะไม่ได้เราต้องอ่านปลาก็คือปลาปลวกก็ปลวกเพลิดเพลินแผล หรือนะคะเราอ่านควบกันไปแบบนั้นนะคะ อ่านี่นี่นี่คือการอ่านคำทีนี้มาดูกันว่าอ่ามาดูภาพนะคะมาดูภาพมาดูภาพอ่านักเรียนจะเห็นว่าภาพนี้มีคำว่ามีอะไรนะครุยนะคะ ครุยครุยขอไข่ขอไข่ควบกับลอลิงนะคะครุยขอไข่ควบกับลอลิง แล้วก็มีคำว่า นี้เห็นอะไรเห็นอะไรเห็นแผลไหมคะก็มีคำว่า แผลใช่ไหมคะ อ่าคำว่าแผลก็คือขอ ขอพึ่งควบกับ อ่าลอลิงนะคะอันนี้เป็นภาพภาพนักเรียนสามารถอ่าพอเราเห็นภาพอักษรควบตัวไหนเราจะรู้เลยว่าอ่าเป็นอักษรควบลอลิงแล้วเราเห็นภาพเราก็เขียนถูกนะคะ อ่าเรามาดูภาพต่อไปนะคะภาพต่อไปเขากำลังทำอะไรอยู่เขากำลังทำอะไรนี่ครูเอามาให้แล้วเขากำลังปลูกผักนะคะไหน คำควบคำไหนเป็นคำควบอักษรควบคำไหนก็คือคำว่าปลูกนั่นเองนะคะปอปลาจะควบกับลอลิงนะคะคำว่าปลูกนะคะ ต่อไปภาพนี้เขากำลังทำอะไรคะเขากำลังตีกลองไหนคำควบคำควบอยู่ตรงไหนอักษรควบกล้ำอยู่ตรงไหนนะคะเขาเรียกคำควบกล้ำหรืออักษรควบกล้ำนั่นแหละนะคะกอไก่ควบกับลอลิงก็คือคำว่ากรองนะคะวิธีสังเกตง่ายๆนะคะ พยัญชนะอะไรควบกับอะไรนะคะคำที่ครูนำมาฝากนะคะนำมาเป็นตัวอย่างนะคะ คำควบกล้ำที่เราเรียนมาแล้วนะคะเราเรียนคำควบกล้ำสรุปแล้วเราก็ต้องมีงานทำไม่มากนะคะวันนี้งานนิดเดียว ให้นักเรียนเขียนคำควบกล้ำที่มีพยัญชนะต้นควบกับลอลิง ลงในสมุดภาษาไทยสิบคำนะคะ แค่เขียนคำลงในสมุดภาษาไทย คำว่าคำเวลานักเรียนเขียนนะคะคำหนึ่งหนึ่งต้องมีความหมายนะคะไม่ใช่เอาพยางค์มาเขียนไม่เอาวลีมาเขียนนะคะคำหนึ่งหนึ่งมีความหมายนักเรียนเขียนคำที่ควบกับลอลิงนะคะมาสิบคำ ลงในสมุดภาษาไทยแล้วก็ส่งมายังไลน์ส่วนตัวของครูพาเหมือนเดิมนะคะขอให้ทุกคนตั้งใจเรียนนะคะทำได้อยู่แล้วเพราะว่าเราเรียนมาในเรื่องของการอ่านคำในภาษาไทยนะคะขอให้ทุกคนตั้งใจเรียนตั้งใจทำงานนะคะเราจะสู้ไปด้วยกันนะคะ ขอขอบคุณสื่อการสอนจากบริษัทอักษรเอ็ดดูเคชั่นจำกัดมหาชน